โควิดหายแล้ว แต่อาจมีอาการลองโควิดหลงเหลืออยู่ นั่นแหละค่ะ คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกายผิดปกติไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะหนูบีมีวิธีฟื้นฟูร่างกายที่ถูกต้อง ช่วยรักษาอาการลองโควิดได้ค่ะ ที่ Rehab ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพ เรามีทีมแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู นักกายภาพบำบัด และนักกิจกรรมบำบัด ร่วมกันออกแบบโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายเฉพาะบุคคล โดยแพทย์จะตรวจประเมินร่างกาย และอาการผิดปกติอย่างละเอียด เพื่อดีไซน์โปรแกรมฟื้นฟูร่างกายจากอาการลองโควิด ที่มีผลต่อชีวิตประจำวันของแต่ละคนค่ะ มีทั้งโปรแกรมลดปวด โปรแกรมเพิ่มความทนทานของระบบหายใจ หัวใจ และหลอดเลือด โปรแกรมเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเฉพาะส่วน และโปรแกรมเพิ่มสมรรถนะการรับรู้และความจำ เมื่อแข็งแรงแล้วก็พร้อมกลับไปใช้ชีวิต ทำกิจกรรม หรือเล่นกีฬาที่ชอบได้เหมือนเดิมค่ะ โควิดหายแต่ร่างกายต้องฟื้นฟู ด้วยโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายเฉพาะบุคคลหลังหายจากโควิด ที่ Rehab ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ